เอ๊ะ โอ้ เอ๊ะ ตอนนี้ก็ อยู่ในเกมหมีนะ ขณะนี้ก็เอ๊ะเปิดคลิปยังไงนะ จัดภาพหน้าจอเริ่มต้นใหม่ ปิดไฟด้วย เออ โอ้ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่นี่แหละ สวัสดีนะเจอกับคลิปผมคลิปจุด คลิป ไม่ต้องพูดนะครับนี่ ก็มากับคลิปไม่ต้องพูดวันนี้มาเล่นเกมหมี ดูซิว่าจะมีหมีตัวไหนฆ่าได้หรือเปล่า วิญญาณตกใจวิญญาณ ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรอืมกระดูกลอยได้ ติด ก็เข้าเปิดประตูไม่ได้นะ แล้วก็มีเด็กชายคนหนึ่งเปิดประตูไม่ได้เหมือนกันเหมือนกับเรานั่นแหละ ก็จะเป็นเหตุการณ์สุดน่าสยองขวัญของหมี ซึ่งก็ไม่ได้ อืม ซึ่งก็ไม่ได้ ซึ่งก็มาเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนมาด้วยนะครับ เอ่อ พอดีมันตอนมืดแล้วไง เพื่อนก็นอนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนมาด้วย ก็รอก่อนนะ หัวกะโหลกแบบ ไงวะ แล้วไปต่อยังไงวะเนี่ย เดินไปได้แค่นี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไหนในนี้มีอะไร อะไรอ่ะ เอ่อ แท่นบูชาหมี คิดได้แค่นี้ โยเววัต อะไรนะ อะไรวะนะ โย มันเริ่มแปลกขึ้นแปลกขึ้นทุกทีนะเนี่ย ซ่อนตรงนี้ครับ โอ้ชี โอ้ชีต ไม่อยากให้เพื่อนมาเล่นเกมนี้มากเลย มาดูความตาย โยโยโย โอ้ชี ตกใจ นึกว่าหมี โยแล้วหมีอยู่ไหน โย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  ถ้าหมีมา กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว กูเห็นเต็มตาแล้วด้วย เรียบร้อยเพื่อนโดนอีโม อืมเรียบร้อยกูตายแน่ๆก็ยังรอดครับทุกคน เพื่อ คุณไปไหนแล้วอ่ะเอาแล้วทำไมคนอยู่ตรงนี้ได้ ทำไมเรายังไปไม่ได้ เดี๋ยวมันเริ่มแปลกขึ้น ไปไงอะ ได้มาดูมีอัศบริคึมเลย โอ้ชิต โอ้ no ได้แปลงเป็นหมีชั่วคราว โอ้ซา ตามวายากลาสาลาปา โอ้ หมีขึ้นไม่ได้ว้าย เฮียแม่งหมีเกาะไม่ได้ เฮ้ย กูนึกกูนึกอยู่ โอ้เปิดมาเจอหน้าเกย์ โอ้ no แก้นี้ครบเสร็จปุ๊บแม่งเริ่มใหม่เลย คือหน้ากูแบบ อี หน้า คือแบบ พร้อมค่ามาก โอ้ออบบี้แต่เราจะไม่ยุ่ง โย โยโย โย ไหนตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ โอ้เจ็บ โยสวยดีนี่ สวยดีสวยดีไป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  เริ่มมาล้มเลย โยโยโย อืมเบคอน อ้า ไม่คลิปนี้ไม่มีเกย์นะไอ้น้องสมน้ำนาย เอ๊ะ เดี๋ยวกูได้เป็นไร ว้าว เริ่มมากูเห็น What กูเห็นอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติแล้วหนึ่ง อืม ตะกี้นี่คืออะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครย้อนคลิปได้ก็ย้อนเลย ตะกี้นี่คืออะไร แล้วไอ้แสงสีฟ้านี่มันคืออะไร โอ้ เอิ่ม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม ต้องเอามาปลดล็อก puzzle มือวิ่งหนีอะไรมาเพื่อน ฮอทดอกก่อนนี่ขี้กินชะมัด แต่ฉันจะไม่ยุ่งแล้วกัน เพราะทุกคนก็ อะไรวะนะ โอ้ no เพื่อนขอบคุณมาก เชี่ย มีเต็มตากูเลย โอ้ no See I am so sorry กูจะตาย ฉันเกือบจะตายแล้ว
เขียนไว้
No มึงจะเฝ้าแต่ตรงนี้อย่างเดียวเลย เชี่ย โดนแช่แข็งไปแล้ว โอ้ no เสียงใครกด เสียงใครบ่นวะ
เออมันไอ้มันอยากออก
โอ้ โอ้ โอ้
ตาย
โอ้ โอ้ มันเห็นได้ไง เห็นได้ไง no กู กูโดนแช่แข็ง กูใกล้ตาย
มันบ่ทันตาย เก่งมันจับเลยตาย โตบักใหญ่
ไม่มีใครเห็นกูทั้งนั้น
พ่อไปยืนกับกับจะได้
เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัวอีตะปั้งเลยอ่ะ ไหนดูดิ
นอนเฝ้าเนาะได้กิน แต่มันสิมาแต่ใส่แต่ แต่ก็แต่ก็ต้องห่วงเลยนี่แต่แม่นี่ห่วงห่วง เจ็ดเกมกับห่วงอยาก เหนียว โรซับแขนแขน แซ่บ
โอ้ no
แม่ดูอะไรนี่ดูอะไรก็ไม่รู้ตัวเท่าเท้าหนูเลยแต่ว่า
โอ้ย เพื่อนรอเราก่อนนะ
ตัวใหญ่มากนะ
เพื่อนกูไม่ตายใช่ไหม โอ้ มาเก็บกูได้ไงเนี่ย เอื้อ โมแต่เต้นอยู่แบบนี้หรือมึงตายสมใจอยาก โอ้ จบไม่สวยเลย คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ลาก้อย เอ่อ ปิดคลิปยังไงวะเนี่ย เอ่ม หยุดถาวร